สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ จอยโฟแมนค่ะ
ฝ้ายโฟร์แมนค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะฝ้าย
อ่าอยู่ที่ร้าน
ทรายขาวนะคะทรายขาวนั่นเองนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่อำเภอทุ่งตะโกนะคะ จังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ สังเกตง่ายๆมากเลยค่ะ อยู่ตรงข้ามนะคะ เทศบาลตำบลทุ่งตะไคร้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เราอยู่ภายในร้านนะคะ ซึ่งภายในร้านเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นอกจากปุ๋ยโฟร์แมนของเราแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมนะคะว่าที่ร้านทรายขาวเนี่ยมีผลิตภัณฑ์โฟร์แมนสูตรไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามฝ้ายกับจอยไปดูข้างในร้านกันเลยค่ะ
ที่ร้านทรายขาวนะคะ มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ของทางโฟร์แมนของเรานะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในกองปุ๋ยนะคะของทางร้านนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ ช่วยในเรื่องของการทำดอกนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะแถวนี้นะคะ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะมีทำสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็ไม้ผลต่างๆนะคะ นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยเป็นตัวขายดีแล้วนะคะ ก็ยังมีสูตร สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ สิบห้า เสมอนะคะ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วก็สูตรอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่ร้านทรายขาวนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะ ท่านไหนนะคะสนใจนะคะ ก็สามารถมาที่ร้านทรายขาวได้เลยนะคะ
สำหรับเกษตรกรนะคะที่อยู่ที่อำเภอทุ่งตะโกนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนที่ร้านทรายขาวนะคะพิกัดเนี่ยง่ายมากๆนะคะ อยู่ตรงข้ามเทศบาลตำบลทุ่งตะไคร้อำเภอทุ่งตะโกนั่นเองค่ะ ซึ่งร้านนะคะก็จะเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะ เรียกได้ว่าเปิดตั้งแต่เช้าเย็นๆอุดหนุนได้ทุกวันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดว่ามาไม่ถูกเดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะโทรมาสอบถามนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ด้วยเลยค่ะและที่สำคัญนะคะสำหรับเกษตรกรท่านอื่นๆในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจเลย เพราะว่าเรามีร้านค้าตัวแทนโฟร์แมนทั่วประเทศเลยค่ะ ก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook โฟร์แมน หรือว่าช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้ติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ฝ้ายต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามเพจโฟร์แมนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ